สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการกันดั้มทีนะครับ ซึ่งก็อยู่กับผมนุกครับผมอ่า ซึ่งเซิร์ฟไทยก็ได้ปรับเป็น Gen ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอัดตอนแรกผมกะว่าจะอัดตั้งแต่ Gen ห้า มานั่นแหละ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคนที่มีชื่อว่า Unicorn เอ็น ที ดี Unicorn Enter นะครับผม ที่ผมไม่ได้อัดไปนานเพราะต้องไปเก็บเวลอีพวกเนี้ย โอ้ยเสียงเกมจะดังไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ โอ้ เยี่ยม หุ่นตัวนี้เป็นหุ่น rank S สายกันกันไกลโอ้ อาวุธแรกก็จะเป็น beam saber ครับ อาวุธสองก็จะเป็น beam magnum โอ้เซต้าเซต้าเกต Gen ห้าดีไซน์เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ส่วนอาวุธสามก็จะเป็นวอลแคนครับปืนถั่วธรรมดา ธรรมดาหรอวะ ไม่รู้ เออ เดี๋ยวโหมดสองต้องติด buff เอ็น ที ดี ครับถึงจะ เป็นโหมดสองงั้นเราจะมาอธิบาย skill กันก่อนครับ skill แรกจะเป็นการ อาวุธประเภทระยะประชิดนะครับ ในการพวก beam เบิร์มอะไรพวกเนี้ย พวก beam saber เออใช่ beam saber ไม่ใช่ beam เบิร์ม ในการพวก beam saber หรืออาวุธต่างๆที่ใช้สำหรับระยะประชิดนะครับ พวกดาบเดิบอะไรพวกเนี้ย skill สองก็จะเป็น เอ็น ที ดี ครับ เมื่อค่า เอช พี ของ unit ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนร่างสู่ Destroy Mode เมื่อเอาถูกอาวุธประเภท funnel โจมตีก็จะสะท้อนกลับไปหา เอ่อ กลับไปหาเจ้าของหรือ คนที่อยู่ ตรงแบบว่าใกล้ๆแถวนั้นนะครับ เอ่อเอานะ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเพิ่มความเร็วในการ boost นะครับผม แล้วก็เพิ่มระเพิ่มระยะเวลาในการ boost ให้นานขึ้น เอ้ย อะไรวะ อธิบายอยู่ เอ้ย เดี๋ยวใจเย็น นะครับผม เพิ่มอัตราการฟื้นฟูแล้วนะ เออ เพิ่มระยะการค้นหาเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวเราติดหมด buff เอ็น ที ดี ก่อนนะครับ เสียงก็จะอาจจะดังไปหน่อยนะครับ นะ Special Attack ในโหมดแรกจะเป็นแบบระยะประชิดนะ เป็นแบบ melee นะครับผม เอ้ย อะไรวะ ขออธิบายก่อนนะ อาวุธในโหมดสองก็จะมี beam saber นะ แล้วก็ beam magnum เหมือนเดิมนั่นแหละครับ beam magnum ก็จะเป็น beam พวกประเภท beam แต่เป็น beam ใหญ่อะครับ มันก็เหมือน beam ของนิวนั่นนิวกันดั้มนะ ละมั้ง แต่มันจะแตกต่าง แต่ข้อแตกต่างอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะครับผม ส่วนอาวุธสามของในโหมดสองก็จะเป็น Hyper Bazooka ซึ่ง Gen สี่เนี่ย Hyper Bazooka จะจะมีกระสุนเนาะเอ้ย กระสุนกี่นัดจำจำไม่ได้นะครับ แต่พอยิงไปแล้วจะติดสถานะ reload down เฮ้ยอย่าไม่ฟัน ซึ่ง gen นี้เขาได้เอาออกไปแล้วครับ แต่ อัตราการ reload จะเยอะกว่าแต่ก่อน เอ้ยจะเร็วกว่าแต่ก่อน แล้วก็กระสุนเยอะกว่าเลยนะครับ เสียงดังไปไหมวะ เฮ้ยเยี่ยม เออ Special Attack ในโหมดสองก็จะเป็นแบบระยะกลางครับ นะครับผม ซึ่ง ภาพใน gen นี้ก็ <laughs> ไม่ ถือว่าเซิร์ฟไทยเนี่ย lag lag พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าปิดแม่งให้หมดเลย นะครับ ถ้าคอมคุณรับไหวนะ ปิด มีอะไรปิดได้ผมปิดหมดครับ ไม่ปิดแต่ภาพพื้นหลังกับ แล้วก็ไอ้นี่ครับ เพราะอันนี้มันไม่ มันไม่ มัน มันมันเป็นภาพ เอ่อยังว่ายังไงดีล่ะ โห เกาหลี gen หก gen gen หกมาแล้วครับผม ซึ่ง gen หกเขาจะตัดเรื่องสายกระเดินกระดาษกันไกลกันมืดนู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่นู่นนู่นนั่นเอ้ย พวกกรรไกรพวกค้อนพวกกระดาษออกไปนะครับ นะ นี่จ้ะ ก็ รอสักสองสามปี gen หกก็จะมานะ เฮ้อประมาณเนี้ยรอเอา นะงั้นเรามาพูดถึง ข้อดีข้อเสียของตัวนี้อยู่ ข้อดีของตัวนี้อยู่ตรงไหนผมไม่รู้ข้อเสียอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้อแล้วกูจะบอกทำไม เอ้ย double O ทำ double O เลเซอร์ โอ้ซึ่งมันกระตุกครับ ของผมก็ไม่กากนะแต่แม่งกระตุกอะ นะครับผม ผมก็ยิง Hyper Bazooka ไม่ค่อยแม่นแต่ด้วยจี ยิงอาวุธประเภทบาซูกงบาซูก้าไม่แม่นอ้าวโดนเฉยเบย นะครับผม นะนะจ๊ะ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ สามารถติชม หรือแนะนำก็ได้ครับไม่ว่ากันนะนะครับ เสียงเกมอาจจะดังไปหน่อยนะ งั้น คลิปในการ cast หุ่นยูนิคอร์น เอ็น ที ดี ของผมขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ